โดน
Dungeon Master.
ก็ก็ใช่แต่ว่าเขาก็ให้ส่งมาเราก็ส่งไป
Mm, mm, mm. Make me come.
มันงานเยอะ มันเริ่มอันเนี้ยคือใส่รูปเยอะนะมันเลยได้สิบเก้าหน้าเขาบอกให้ทำแบบเนี้ย
Dungeon Master.
รูปปลาไปรูปปลาไปประมาณหกอ่ะ หนึ่งสองสาม
Fisting is three hundred bucks.
สี่ห้าหก ไม่ มันไม่เหมือนกันนะ ของออฟฟิศครับ
Bondage gay website? Don't touch me.
เฮ้ยมันมีสิบแปด เอ้าแน่นอนแน่นอนอันนี้ของของเควินนะของเควินนะ
เตะ
ของเควิน
Where am I?
Detention แปลว่าอะไร
Ass we
กัก
ฮะอะไร
can.
What happened?
intention
Detention แปลว่ากักขัง
Deep
อ่า
ใช่ปะ
dark fantasies.
intention กับ
โอเคเฮีย House of Detention
ไม่ intention อันนั้นมันคือความ
I just woke up in an incomprehensible place and find a collar
ตั้งใจ
Detention
with the inscription slave on my neck.
House of Detention
Mugs of white liquid are everywhere.
detention ก็คือการกักขัง
I need to find out what it is.
แม่งเลย
เออ
เฮียเกมผีไอ้เฮีย
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube, and now I'm here.
แล้วมาเล่นเกมไม่แล้วอยู่มาเล่นเกมผีตอน ห้าทุ่ม ครึ่ง
ไอ้สัสเอ้ย
เอ้ยอันนี้เกมอะไรอ่ะไอคิว
House of Detention
Out of Detention
มาดูด้วยกันเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ตัว ตัวอะไรกระโดดออกมา มันคือตัวอะไรอ่ะ
เฮีย เฮีย
มัน มันคืออะไร
You know, I- I'm gonna be a very old man. And, you know, this is the time of my life that I will really look back and appreciate, you know? It's a gift. And um, it's not just a gift for me, but I try very hard to give back to my fans. They expect something from me.
ไม่
They expect a character.
เกมเกย์อะ ไอคิวนี่มันเกมแห่งเกย์
บี Crush
เฮีย เฮีย โอ้โห <laughs> อาชิมินแม่งโคตรเฮียให้เกียรติเออ
ไม่หมายถึงหมายถึงของของอย่างไร
มาดูดิมันให้เก็บฮอตโหลดสิบแปดอันน่ะดูดิ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเกย์วิ่งตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โดนโดนพี่โตตุ๋ยเหรอ อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ตาดูวะ โอ้
ห้าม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 กลับไปมองห้ามกลับไปมองห้ามกลับไปมอง
ไม่มันมันกำลังโดนเกย์ไล่ล่าอยู่
ห้ามห้ามกลับไปมองห้ามกลับไปมอง เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ บอดอยู่ไม่กี่บอดไม่มันน่าจะดี
Disobedience, huh? That's a mistake.
ไอ้เหี้ย
อันนี้เขาดี
Just lube it up.
ไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่าน่าจะสามดอก อ้าว happy end อะไรก็ไม่รู้
แฮปปี้ อะไรคือกู game over แล้วโดนเกย์อัดตูดแล้วโดน happy end วะ
พอ game over ปุ๊บมันก็ happy end เลยอย่างเราก็ได้เสร็จ
นี่ chapter แรก
เอ้ยแต่ความจริงความจริงเดี๋ยวถ้าถ้าผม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 ติวหนักไหมผมไม่ได้เล่นเกมเยอะขนาดนั้นนะก็มีเล่น chess Roblox นิด
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube, and now I'm
หน่อย
I just watch กาชิมุจิรีมิก
here.
What the fuck Hot load เหี้ย
rate เท่าไหร่น่าจะน่าจะศูนย์นะเรตติ้งศูนย์มันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะมี logic ที่ดี
กูต้องเก็บ hot load อีกสิบสี่อันกูถึงจะได้ไอ้ bad end
พอเหอะไอคิวเออเยี่ยมอะไร
กูต้องเก็บ hot load อีกสิบสามอันกูถึงจะได้ bad end
แล้วตอนนี้เขาขาดทุน
โอ้ยเหี้ยริคาโด jump scare กู
คือเขาเอาแบบเอาตรงนะว่าก็คือเป็นเขาอะ
เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไอ้เหี้ยไม่โอ้ย
พันสองพันน้อยดิ
เฮ้ย
คือตอนนี้ชมรมยังโปรเซสมันเยอะเลยผมอะเยอะคือลำลงอะมันเยอะมาก
เออไม่มีเสียงไม่ได้แปลว่ารอดไม่มีเสียงไม่ได้แปลว่ารอดฮัลโหล
เออแล้วเอเจทำอะไรอยู่ตอนนี้เห็นบอกว่ามีกล้าม
รอดแล้วเหรอ
ใช่เหรอแบบเยอะปะ
Come on, come on. Welcome to Welcome. Welcome to.
ฮะเอออ่าไหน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 เราต้องโชว์แล้วอ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะขนาดนั้นเลย อ๋อ
เอ้ย ไอ้เหี้ย โดนจังหยาด
แบบนี้ก็วิแบบเออเขาเรียกอะไรนะวิยี่สิบสองทีสบาย
โดนจังหยาดบอยตบตูด เหี้ย ตกใจเกือบตาย ไอเต้สักวันมึงมึงต้องลองเล่นดูนะเกม
ๆไม่เอา ก็ถ้าเกิดว่าแบบถ้าเกิดว่าชมรมเชียร์อันเนี้ยมีประโยชน์ต่อนายก็ค่อยมาอยู่นะ
เฮ้ย
ง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าแบบ ขอโทษนะเว้ยถ้าเกิดว่ากูอะเป็นผู้บริหารหอก็จะ
Hot load.
แต่สุดท้ายประธานก็ต้องนี่อยู่ดี ก็ต้องแบบบริหารด้วยแบบกูออก ไม่เอา ก็สู้ๆแล้วกัน แต่เราจะบอกเลยนะก่อนที่นายจะได้เป็นนายต้องเจอสิ่งก่อนไอ้แซค เราบอกเลยว่าคนเนี้ยเขาเป็นประธาน เขามี เอ ฟ ซี เขามี เอฟ ซี โอ้โห ดราม่าระดับประเทศน่ากลัว
อย่างน้อยให้กูพักหายใจเถอะ เลิกตุ๋ยตูดกูแบบต่อเนื่องได้แล้ว
เข้าใจ แต่ว่าแบบ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันมีสองตัว เฮ้ย
มีว่า
Get your ass down from here now, boy!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Drop of my cum until my dick is Hot load.
ขอฮอตโหลดก่อน
Hot load.
เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์
You obviously want to suck what a real man has, so get
กูไม่กลัวแล้วเว้ย ไอ้พวกเกย์จะมาอัดตูดกูทำไม่ได้หรอก
พูดแต่ละอย่างดูสร้างสรรค์มากนะ
เอาจริงภารกิจเกมนี้คือให้เก็บฮอตโหลดแล้วก็หลีก หลบหลีกจากเอเอ้ยเอ้ย
มันหลอนมากเลย
มันยังไล่กูมาอยู่เลยฮัลโหล ต้องลองมาเล่นดูน่ากลัวมาก
ไม่ไม่ไม่
เออ บรรยากาศที่กำลังโดน โดนไล่ เหี้ยรู้สึกแย่ว่ะ อีกอีกแปดอีกแปดถัง
นี่นายรู้ป่าวว่าเราไม่ได้ดูคือแบบแบบไม่ได้ดูแอนิเมะแบบ เลยอ่ะ
เฮ้ย
คือ
ริ ริคาโดตุ๋ยแรงริคาโดตุ๋ยแรง ไอ้เชี่ยมันไม่เหมือนจังหยาดบอยอะ
ไม่ดูเลย ไม่ได้ดูอะไรเลย
จังหยาดบอยมัน
ไอสแวร์เพราะว่า
มันตีเข้าแค่หนึ่งเอ้ยไอ้เชี่ยมัน โทษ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 มันซ้อนกันอะ จังหยาดบอยมันซ้อนกับริคาโดแล้วมันตีแรงมาก เหลือ hot load อีกแค่หกถัง แล้ว แล้วก็เหลือ scroll อีกสามอันกูจะได้ bad ending เดี๋ยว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  มี item เพิ่มเลือดป่ะวะ เลิกเล่นเกมนี้ถาวร อุ้ย แล้วจะลงทำ lab lab report เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วไม่งั้นไม่ไม่งั้นมานั่งไม่มานั่งเล่นแบบนี้หรอก
อ๋อเล่น obby เหรอ
อ่า ฮะเรื่องอะไร
เคยมีแส้ด้วยสุดยอด แต่ก็มีอุปกรณ์ทรมานต่างๆสำหรับพวกเกย์ บี ดี เอส เอ็ม
Sex.
เอ้ย อืม
Make me come. Coming up.
เรียบร้อย กูได้กูดเอ็นอีกแล้ว
Disobedience, huh? That's a mistake.
กูไม่เล่นแล้วไปนอนดีกว่า
Just lube it up.
Oh, yes, sir. Oh, yeah. Oh, oh, เซนนี่ทุกคน oh, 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 oh. โอ้ไม่โอ้บูนี่มันบูนี่มันเจอเยียวยาว อะไรไอคิวเขา
กู
ปกติทุกคน
กูได้กูได้ happy end อีกแล้ว ไอ้เหี้ยพอไอ้สัตว์
เฮ้ยพอเหอะ ขอร้องเลยทำไมต้องมาเอาเวลามาเล่นเกม
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube, and now I'm here.
โอเค โอ้โห